ตัดออกได้ไหม
สวัสดีค่ะ
บ่ได้ประโยชน์อิหยังเลยเดะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้
มันสู้เอาคีย์บอร์ดเล่นเอาบ่ได้
เดือนเพ็ญอำนวยพรนะคะ
ความชัดเจนมันบ่
ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ อำเภอเซกานะคะ
ตัดออก
ไปซอยงานพี่เปิ้ล
ออกตัด
แมงปอท็อปไลน์
ออกที่แน่ๆ ตัดที่แน่ๆ
งานทำบุญบ้านเพิ่นนะคะ ตอนนี้
เราทำได้
ตอนนี้มี คนเป็นเพื่อนโชเฟอร์
ต้องเรียน อย่างเดียว
รูปหล่อ ลูกชายไปนำมาเนี่ยนะคะ ส่วนพ่อขับรถนะคะ นะคะ ตอนนี้ถึง ถึงไสแล้วถึงประมาณอุดรแถวแถวอุดรนะคะ อ่า อ่ามาแลงพ้อกันกับพี่น้องทาง อำเภอเซกานะคะ
คีย์บอร์ดนี่
มานำกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เมื่อคืนนี้ไป
ตัดประตูออกไปได้อีกก็ยังดีเดะเอามันเดียว
อ่า ไลฟ์สดกับทีมงานเพชรลำเพลินก็ม่วนอยู่นะคะ แต่ว่า
พอก็
กว่าสิได้นอนก็ตีหนึ่งตีสองคือเก่านั่นละ
เน็ต ตาลีตัวมันเถอะเล่นอะไร
อาชีพหมอลำ นะคะ
แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่สิ
นอนตื่นขึ้น สามโมงเช้าก็มาแต่งหน้า
เขียนได้อยู่แต่ว่าเขียน
แต่งหน้าเอาเอง
เขียนยากจักหน่อยว่ะ
อาจสิ สวยบ้างบ่สวยบ้างสุแต่งผมเอาเองอากาศมันร้อน
คือเด็กน้อย
นะคะก็สิให้อภัยอากำลังเดินทางพี่น้อง
คือตาม ตามความคิดของที่เขาบอก
ม่วนกบนำกัน อ่านะคะ ติดตามได้ทางเดือนเพ็ญอำนวยพร Official นะคะ อ่า พี่น้องกำลังเดินทาง
ว่า
นะคะ
เล่นเสียงสตริงไปเล่นผมว่านั่นเล่น
พู้นน่ะ
ที่มันเดียวแต่ที่
แนวกิน
ว่า
อาหารผล
ไปเล่นเสียง
ผลไม้ <laughs> กินทาง กินข้าวอยู่
คือยังโน้ตอยากเปลี่ยนอยู่แต่ว่าแต่ว่าเห็นแล้วก็
กินข้าวข้าวขาหมูอยู่พู้นล่ะสารคามวิลล่าพู้นล่ะ
เล่น
ตอนนี้ข้าวสวยบ่ทันได้กินอยู่นะคะ
ก็คือบ่งาม
อ่า โปรแกรมก็ที่แรกก็ว่าสิไปไหว้ อ่าทางวัดถ้ำนาคีพู้นล่ะ
มันบ่
แต่ว่า คือสิบ่คือดอก ร้องเพลงแล้วก็คือสิได้กลับ เพราะว่าด้วย
ฮะ
ภาระหลายหลายอย่างนะคะ อ่า โชเฟอร์เพิ่นก็สิไปวงใจเกินร้อยต่อ เออ ก็สิไปเปิดร้าน
แม่นบ่
ตำบักหุ่งต่อคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งติ
แม่มันมารับบ่
เต็มอยู่
แม่มันมารับ
รถหกหก <laughs> หกบักคักเลยจักว่าอิหยังจักว่าศีลจักว่าอิหยังต่ออิหยังแหน่
เออมาแบบ
อ่า <laughs> ฝากพี่น้องติดตามแหน่ก็แล้วกันนะคะ ทาง เดือนเพ็ญอำนวยพร Official นะคะ พู้นน่ะ อาหารการกินเต็มหน้ารถอยู่จักว่าแม่นหยังต่อแม่นหยัง กำลังเดินทางนะคะ ตอนนี้อ่าแถว แถว อุดรธานีนะคะ ปากแดงแรงฤทธิ์ เมื่อคืนนี้ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับ อ่าพี่เรียนกมลรัตน์อ่า ลูกสาว อ่าหนู วงเพชรลุลงยศนะคะเววงเพชรนันดอนพร้อมทั้ง เอฟ ซี ของคุณดาราธัญพร อืมแล้วก็ทีมงานเพชรลำเพลินนะคะ คุณพ่อณภิรดี แล้วก็พี่ยิ้มพิมพ์ใจเพชรพระล้านชัย นะคะเมื่อคืนนี้ไปม่วนๆนำกัน อ่า ออนซ่อนทีมงานเพิ่นอยู่อะ
เว้ากับแม่
นะคะจั่งใดครับ
อ๋อ
มีงานอยู่ไสก็ฝากพี่น้องติดตามฝากพี่น้องให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับวันนี้ไปที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะคะกำลังเดินทาง เดี๋ยวไปฮอดพุ่นแล้วสิบอกว่า ไปพ้ออีหยังแหน่เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ติดตามเดือนเพ็ญได้ทางเดือนเพ็ญอำนวยพร Official เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขออภัยหลายถ่ายก็อาจสิบ่ทันเก่งปานใดเพราะว่าด้วยความที่ บ่มีความรู้ <laughs> นะคะ อ่า ฝากพี่น้องติดตามอ่า เดือนเพ็ญอำนวยพร Official นะคะ ฝาก พี่น้องติดตามแหน่ก็แล้วกันนะคะ พี่น้องเอาสิมาเฮ็ดอีหยังแหน่สิมา อันนั้นอีหยังให้พี่น้องเบิ่งก็ติดตามให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจั่งค่อยอ่าพ้อหม้องใดสำคัญสำคัญเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ